สวัสดีครับทุกท่านครับอยู่กับเบิดชัยบอนสีนะครับช่วงนี้ใครที่รอเบอร์บอนสีเบิดชัยอยู่ก็ทำใจ <laughs> ทำใจ <laughs> ทำใจหน่อยนะครับเพราะว่าบอนสีโตช้ามากเนาะอันนี้เป็นบอนสีออปติมัสนะครับวันนี้ผมก็จะหาแบ่งบอนสีกระถางหกนิดๆหน่อยๆนะครับทุกท่าน อันนี้เป็นบอนสีออปติมัสนะครับดู อู้หน้าหนาวนี่บอนสีสีเพี้ยนเนาะ แต่ดูแบบสวยแล้วนะครับอันนี้กระถางหกทุกท่าน ออปติมัสกระถางหกนะครับวันนี้ผมก็จะแบ่งบอนสีในราคารวมส่งให้เลยนะครับแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับเก็บเงินปลายทางขอบวกยี่สิบนะครับทุกท่านเพราะว่าเก็บเงินปลายทางอ่าทางเจ้าหน้าที่เขาบวกเพิ่มอ่ะ <laughs> อย่างสมมุติค่าส่งหกสิบเขาก็จะบวกอีกยี่สิบนะเป็นเจ็ดสิบ แปดสิบนะครับเนาะผมก็ไม่เข้าใจอ่ะมันน่าจะเป็นภาษีอะไรของเขาหรือเปล่าเนาะ เออเราก็งงเหมือนกัน <laughs> ก็เลยเก็บเงินปลายทางเลยขอบวกเพิ่มแล้วกันนะครับแต่ถ้าโอนนี่ก็รวมส่งให้เลยนะครับไม่มีบวกเพิ่ม อันนี้เป็นออปติมัสทุกท่านหน้าแดงๆเลยนะเนี่ย หน้าออกแดงทอง หรือทองแดง <laughs> แดงทองหรือทองแดง ออปติมัสต้นนี้สวยเนาะ เอาไปตั้งแม่ได้เลยนะครับเนี่ยเอาไปตั้งแม่ได้เลยผมก็จะแบ่งปันให้ในราคา หกร้อยเก้าสิบ หกร้อยเก้าสิบนะครับทุกท่านสำหรับออปติมัสหน้านี้อ่ะ หน้านี้สวยนะ ผมว่าหน้านี้สวย เออดูดิ ทองทองแดงแดงมีจุดขาว แล้วดูใบนี้ โอ้แปลก ออปติมัสต้นนี้หกร้อยเก้าสิบบาทนะครับนี่ ดูสวยกระถางหกนิ้วแล้วนะ กำลังพุ่งเลยสีอาจจะเพี้ยนนิดหน่อย เพราะว่าอยู่เชียงรายมันหนาวไง <laughs> หนาวสีเพี้ยนเพี้ยนกับเจ้าของสวนเจ้าของสวนก็เพี้ยนสีบอนสีเลยเพี้ยนไปด้วย <laughs> ไม่เกี่ยวนะครับออปติมัสเนาะหกร้อยเก้าสิบบาทครับ ต้นนี้ต้นนี้สวยๆเอาไปตั้งแม่ได้ครับ บอนสีเจ้าชายกบทุกท่าน นี่เจ้าชายกบ เจ้าชายกบอบอบนี่ครับดูสวยๆเลยกระถางหกนิ้วโตแล้วพุ่งแล้วแล้วก็ใบใหม่ งี้ออกมาแล้วนะครับสวยแล้วนะครับดู โตแล้วเนาะเดี๋ยวรวบให้ดูเจ้าชายกบ เจ้าชายกบขอในราคา สามร้อยเก้าสิบนะครับทุกท่านรวมส่งให้ สามร้อยเก้าสิบรวมส่งให้นะครับนี่ใครอยากได้เจ้าชายกบอบอบ <laughs> ดูสวยงามอ่ะใบมันแปลกเนาะ มันคล้ายๆหนึ่งเดียวในจักรวาลแต่มันเป็นสีเขียวแดงไงหนึ่งเดียวจักรวาลเป็นขาวแดงนะครับนี่ เจ้าชายกบแล้วก็ใบใหม่มาสวยเลยเป็นบอนที่ อ่าสวยอีกต้นหนึ่งนะครับยิ่งโตยิ่งสวยเจ้าชายกบเขาจะกัดสีแบบเขียวแดงแล้วก็ดูแบบดู มันแปลกอะเนาะเป็นจุดเป็นอะไรเงี้ย ก็มันไม่รู้เป็นเจ้าชายกบได้ไงนะคนตั้งชื่อ <laughs> คนตั้งชื่อมันเป็นเจ้าชายกบได้ไงวะ ดูก็เออเนาะ <laughs> มันก็ไม่เหมือนเจ้าชายกบเลยนะ เจ้าชายกบมันน่าจะโอเคกว่านี้ป่ะ <laughs> เอาไปสามร้อยเก้าสิบ รวมส่งให้นะครับสำหรับเจ้าชายกบเนาะทุกท่านวันนี้มีน้อยนะกระถางหกผมจะหาแบบขายในราคาไอกระถางหกให้นะครับอาจจะมีน้อยแต่ก็ อ่าลองแบ่งปันดูเนาะสามร้อยเก้าสิบนะครับเจ้าชายกบ ทุกท่านครับอันนี้เป็นออปติมัสหน้าเขียวทุกท่านดู แปลกเนาะ กระถางหกนิ้วสวยเลย หน้าเขียวนะครับดูนี่ ออปติมัสกระดูกแดงหน้าเขียวโอ้ สวยสวยสวยต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้แบ่งให้ในราคามันแผงแปลกเนาะน่าจะออปติมัสน่าจะแผงอ่ะดู ป้ายเขียวแล้วก็ อ่าตรงกลางสีทองกระดูกสีแดงนะครับดู ป้ายเขียวสวยๆเลย ออปติมัสต้นนี้แบ่งให้ในราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาททุกท่านกระถางหกนิ้วสวยๆเลย ดูครับหกนิ้วสวยๆแบบ หน้าพุ่งๆงามๆเลยนะครับเนี่ยออปติมัสต้นนี้ สวยงามมากดู โอ้โหแผง ออปติมัสแผง ดูเขียวเนาะออก ตรงปลายออกเขียวแล้วก็ตรงกลางกระดูกสีแดงมีจุดขาว แล้วก็กลางใบเป็นสีทองนะครับเนาะสีทองออกเหลืองๆนะครับ อันนี้ให้เจ็ดร้อยเก้าสิบกระถางหกนิ้วนะครับนี่ ออปติมัสแผงนะครับเนี่ยสวยงามมากต้นนี้สวยจริงน่าเอาไปทำแม่พันธุ์นะครับเนี่ย น่าเอาไปทำแม่พันธุ์เนาะ สวยครับผม ส่วนต้นนี้คือศิลาหุ้มทองแผงนะครับ อันนี้ไม่ใช่ออปติมัสไม่ใช่ซับประสานไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นแต่เป็นศิลาหุ้มทองแผงใครชอบแนวแบบเปลอะเปลอะทุกท่านเปลอะเปลอะนี่ <laughs> ดูเปลอะเปลอะเลอะเลอะนะครับก็ต้นนี้เลยนะครับศิลาหุ้มทองแผงดู โอ้ต้นนี้สวยจริงๆเนาะ มีสีเหลืองสีแดงสีเขียวสีเปอะเปอะทุกท่านตอนเล็กๆนี่อาจจะดูไม่ค่อยออกแต่ตอนนี้คือเริ่มชัดละ ต้นนี้ก็เอาไปเจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับเพราะว่า เป็นศิลาหุ้มทองแผงแบบ คือมันหายากเนาะมันแผงแบบหน้ามันแปลกดูทุกท่านดู ดูแบบนี้ นี่มันแผงแปลกหายากเราก็เลยต้องขายในราคาแบบแรงนิดนึงนะครับต้องเข้าใจว่ามันของหายากมันไม่ค่อยมีดูมันแผงแบบเปื่อเปื่อเลอะเลอะเจ็ดร้อยเก้าสิบนี่ถือว่าสวยนะเอาไปตั้งแม่ เอาไปตั้งแม่แล้วก็ผ่าสัก ได้สัก สามสี่ ต้นเอาไปจดชื่อได้เลยนะครับเนี่ยแต่ผมดูแล้วทรงดีมากแววดีมากนะครับมีสีเหลืองเข้าแบบกระจายด้วย แล้วก็มีสีแดงด้วยนะครับต้นนี้สวยเจ็ดร้อยเก้าสิบศิลาหุ้มทองแผงนะครับต้นนี้สวยงามเลยฉีดเดียวเชียว ต้นนี้ก็ศิลาหุ้มทองแผงอีกหน้าหนึ่งนะครับ ทุกท่านดูเหลืองเนาะแต่ตรงนี้แอบม่วงมาแล้วนะครับ เหลืองแล้วแบบ กระจายแบบสวยเลยนะครับ ต้นนี้กระถางหกนิ้ว เอาไปห้าร้อยเก้าสิบบาทพอ ห้าร้อยเก้าสิบ แผงสวยดูสิปลายใบ นี่ดูปลายใบแต่ละปลายแต่อันนี้ม่วงมาเลย อันนี้มีรูนิดหน่อยนะครับ ก็อาจจะต้องได้เด็ดใบทิ้งนะครับเนาะนี่แผงศิลาหุ้มทองแผงนะครับ คือเขากำลังพุ่งเลยกระถางหกนิ้วทุกท่านดูความสวยงาม อื้อหือ หรือน้ำลายเปรี้ยวปาก <laughs> เปรี้ยวปากนี่ไม่ใช่อะไรนะ เปรี้ยวปากนี่หิว <laughs> เบียร์สักป๋อง <laughs> นี่ครับศิลาหุ้มทองแผงต้นนี้เอาไปห้าร้อยเก้าสิบพอทุกท่านสวยนะครับเนาะใครชอบเหลืองเหลืองแดงแดง แบบเอาไปเลี้ยงแบบอื้อหือนะ สวยๆเลยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ทุกท่านบอนสีเบิดชัยมีไม่เยอะนะครับเนาะใครที่รอต้นเล็กต้นน้อยอยู่ก็รอก่อนนะครับดู ผมจะให้ดูสภาพอือหือ ทุกท่านกำลังสวยแต่มาชักใบสั้นแบบนี้ ผมนี่โอ้โหเป็นตาหน่ายเลยนะครับตอนเนี้ยช่วงเนี้ยหน้าหนาวเนี่ยเป็นตาหน่ายมาก โอ้โห แทบจะร้องไห้ส่วนอันนี้ใครที่รอนะครับไว้แทร็ก น่าจะปีหน้านะครับไว้แทร็กไว้แทร็กปีหน้าแน่นอน อันนี้ โอ้โหอันนี้ออกดอกด้วย <laughs> แล้วลูกออกมาก็ไม่ด่างด้วยนะโอ้โหปวดปวดหัวสีเพี้ยนไปหมดนะครับดู สีมันเพี้ยนไปหมดเลยทุกท่านบอนสีมันไม่ค่อยสวยเลยนะครับโอเควันนี้เบิดชัยบอนสีก็ ขอลาทุกท่านไปก่อนเนาะสนใจบอนสีก็เฟซไลน์ตรงนี้เลยนะครับช่วงนี้บอนสีอาจจะน้อย เพราะว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ทำเลยทุกท่านดูมัน โอ้ <laughs> ผมไม่อยากจะพูดเลย <laughs> มันโตไม่ทันดูชักใบสั้นอะไรโอ้โหหน้าหนาวนี่ผมเป็นตาหน่ายมากเลยหน้าหนาวเนี่ยน่าเบื่อ <laughs> อยากให้ผ่านพ้นหน้าหนาวไวๆนะครับวันนี้ลากันไปก่อนเนาะสวัสดีครับ